สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนแรกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอน ตอนแรกๆนั่นละ ตอนแรกตอนนี้นะฮะว่าสิพาเดียวไปหาตักน้ำเพราะว่าน้ำมืดแล้วทุกคน ไปตักอยู่กุดโขง ทางมงไข่พุ่นละแต่ว่ากายกุดโขงไปน้อยนึง แถวบ้านนากระปงพุ่นละทุกคน เพราะว่าน้ำช้างอันคอยก็แห้งแล้วจะยืมรถไถอัน ป้าไป ว่ารถไถคอยนั่นยานมันดับน้ำทางอะนะก็เลย เอาไถเข้าไป พุกกระตุกคอนะพุกปะพุก
สิได้อยู่เฮาก็สิได้อะไร
ปะเดี๋ยวไปติดตามรับชมเดี๋ยวเลยว่าบรรยากาศมันแบบแบบเลย ยังแดดจะได้พี่น้องเลยเพราะว่าอย่าไปค้ำก็ยันล่มผล ก็คือมาตีรถไถลองมึงก่อน แต่ได้เคยไหมเคยขับรถไถจ้าทุกคนเลย อ่ะก็ได้ขับไปดีละโอ้ย อันที่เคยเพิ่นเมื่อบ้าน เดี๋ยวให้ถอยหลังก็ก่อน ไปเอาข้าว โอ้คุณจะถอยหลังมานะ ฮ้อนแดดฮ้อนขนาดทุกคน สองโมงนี่นะทำนี้นะ เพราะอย่าไปค้ำก็อย่าพกโต๊ะ นี่กระถางเพื่อทางตะก้อยบ่ ทางก้อยนะสองอันนะ เอาค่ะแน่ กูนั่งเล็กเต็มเต็มรถถ่ายนี่ทุกคนกระถางนี้นะ ย่างพอแน่จ้ะต้องกินน้ำไหล ซุมนี่อ จ้องไป
ไปก็ย่านุช แดดฮ้อน โอ้สับ
เชิญละ เอ้ยสี่ก็มาพามาพาไปนั่มไว้นะ แดดฮ้อนก็ไปนั่นบ่สองคนนั่นนะชู ฮ้อนไปได้มีไปก็ย่านู่น
ฉันไป
บ้าปะนี่ สาวก้อยสบายดี
สวัสดี สวัสดี
ทีมงานตั้งนำ เนี่ย ก็ คุณ
ของคนนี้ก็ไปไม่เลย
มันไปเนาะ
คืนนี้สุกยาว
อืม
คนที่มาเดียว
อืม
แม่อยู่เดียวได้ น้องไปแล้ว
คือ
ตั้งใจว่า
ตอนนี้ก็กำลัง ฮอด บ้านใหญ่นะ แดดก็ฮ้อนฮ้อน ต้นกระท้อน เออ บรรยากาศ แดดฮ้อนแห้ง กำลังฮอดบ้านใหญ่เนาะพี่น้อง
ใจขอบใจ
ตอนนี้ก็จอดเถอะเขาเจ้าลงเนาะเขาเจ้ามา ลงมาเซ่ ลงมาเฮ็ดอันโคตมอยู่เซ่เขาเจ้าขึ้นนำ จักพี่เลยได้ ฮ้อนบ่นุช ฮ้อนบ่กง ฮ้อน อันอันนี้แห่งเต็กเสื้อแขนยาวกับพี่นุ้ง
คอยจะไปฮอตได้ยัง
เออ
หลังฟ้า
<laughs>
เรือก่อน
อันอัน
บอกมันเป็นไรงอนกูเห็นเลย โอ้คนตัวมือ
อะไร ถ้าได้ปิดวิดีโอซ้ำ
ทั้งเราซะโอ้โหอันนี้
เออ ไปตักโลกโผไหน อันนี้ก็เป็นเฮิร์นเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้ามาปลูกเฮิร์นอยู่แคมทาง โย่
ว่าอะไร พูดแบบ
โอ้
มีลงทางนั้นโนเอ็กอาร์เอาเซ่เลย
นี่
ชอบถึง พ่อแน่เลยจังหน่อย
ฮ้อน
พอแล้วก็นอนเลย เลย เราทอดเลย นั้น ทอดไปนั้นก็ แม่นอก
อันนี้ก็เป็นทางเข้าไปทาง ทางน้ำเนาะ
เรียกใครไปชื่อเฮลนอกทางนี่ยัง
เออ
โอ้ โอ้ หัดฮ้อน
เจ๊
ระวังระวัง
โอ๊ย
โอ้ย
พอเลยคลิปวิ่งโอนนั่น
หัดฮ้อนขนาดเลย เจ็ดตอนนี้
อือ
เริ่มไหมเลย ไม่มีไปทางนั้นงอว่าไอ้น่ะ
ไปทางนั้นกับพี่ได้ คลิปวิ่งโอนนั่น กูก้มคือก้มแล้ว
ได้ได้เอานี่สิ
นี่อันนี้ก็คือทางเข้าเนาะ
เอานี่ก็แล้ว
อืม
แห้งอันนี้ว่ารถ
นี่นี่นี่ มันมีหลายโค้งมันมีหลายทาง อันนี้นะทางไปบ้านนากระปุก ไปนี่ก็สอดบ้านนากระโปงโลดเป็นทุ่งนาบ้านนากระโปง อันนี้ก็เป็นสวนแม่ต้นเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าปลูกมะเขืออีก มะเขือก็เป็นนก
เอออะไร เป็นสภาพที่น้องบ้านยำมันต้นขึ้นเนาะ
ไหน ต้นกับเขาเขาเจ้าปลูกแล้วนะ โตอ้อโตบีอ้อ ทั้งสองฝั่ง
ตัวนี้มีผู้
ฝั่งนี้นะเพราะท่านได้ปลูกฝั่งนี้
หากระดู
เขาหากระรุดแล้ว
โอ้บรรยากาศ โอ้
แดดร้อนขนาดเลยพี่น้องเลย
จะเริ่มเห็นแล้วทงบ้านนั่นคือ
หน้าก็ หน้ากะแฮม มันก็จะเป็นทงแทบทงหน้ากระโปรง แห
มีเปล่าโอ้เดี๋ยวเรา
เออละ
คือว่า
โอ้ย ต้นกับกระท้อนอะไร
อืมแม่นว่า
ตอนนี้ก็ กำลังลง
ไปทางนาแล้วก็ถอยหลัง
ตอนนี้ก็กำลังถอยหลังเข้ามา อืม
ยัง
ยังอยู่ ไปมาอีก พ่อพ่อพ่อ หมดละ
พอแล้ว
ฮ้อน นี่น้ำสร้าง อืม น้ำกระใสอะไร ทั้งใสทั้งหลายมาแต่เก้าเนี่ยไม่ได้หลายสมีเด้
อ๋อเต้ น้ำงามอะไรพี่น้อง อ๋อเต้ใสงามอะไรเนาะ มาหอบนี้นะ มาหอบนี้นะพี่เคยพี่เคยน้ำไหลนี่จะเจอ คันมาห้องนั้นนะมาตอนนั้นนะนะแม่ อืมพระเจ้าเพิ่นตึกป่า
สวยใสอยู่เห็น
มามาตั้งน้ำก็ถือว่าไกลเติบพ่อแม่พี่น้องเลย น้ำสร้างกะแค่มันแค่พายเขาเจ้า เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเขาเจ้าตึกจิลุงก่อนว่าได้หรือบ่ เออแบบนี้เนาะ เบิ่งเขาตึกจิลุงเฮ้ยเขาเอิ้นนั่นเลยวะอันนี้นะ เขาเอิ้นนั่นเลยก็น้องนี่นะ โอ้ยเพราะว่า เห็นว่า
อยู่ เคยมา
เดี๋ยวไปเยี่ยมเบิ่งเขาเจ้าก่อนว่าได้หรือบ่มาเบิ่งเขาเจ้าตึกป่าก่อน
เคย
ได้บ่ อืม ถ้าเบิ่งบัดย่อก่อน เออปลาน้อยแบบนี้บ่ถือจ้ะ เยี่ยมเด้อเด้อบ่ถือเสือเฮ้ย อืมปลาคอก็ถือเนาะ ตึกหึงแล้วบ่อยนะ หากระตึกบ่ กลับมานี่ เดี๋ยวพอเดี๋ยวไปหาตั้งน้ำก้อนยามันขามพี่น้อง เขาเจ้าตึกปากก็หลายอันนี้ ตึกหลายเนี่ยตึกหลายเนี่ย ตึกตึกกระถือหลายอะไรตึกหลายตึกหลายอยู่ แต่ละเลิกเนาะเขาเคยโกนได้แล้วเขาก็ไปบอกที่บ้าน แต่ละบ้านมาเอาคือว่า
โอ้มาตื้อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ กระถังกระลายอะไร เอาไปหายสักกับพี่จักกอย กอย เดี๋ยวพี่ อันเราถามนะเขาคือวีเผาปูใส่ เอาหายมาตักนะ
เว้าแล้วเขาให้คอยหนึ่ง
มันน่ากับ โอ้น้ำก็งามอะไร
ยังหมีให้ตอนตา
แม่น้ำอันนั้นไหลเฮานะเฮ้ย
ไปกินน้ำดิ
พอเดี๋ยวหิวน้ำแล้วบัด <laughs> เพราะว่ามันแดด แซ่บบ่ส้มบ่
ส้มไปเลย
ส้มบโลละเยอะน้ำจะเป็นอย่างอื่นแล้วมา กินน้ำ
ไปอันนั้นไปทำบนบ้าน
ยังไม่อิ่ม
อันเพื่อเอาลงก่อนนะเอาไว้ก่อน
อืม
ก้อยหรือเปล่าอืมกูลงก่อนกูไว้ชนพี่แรงกูได้ อันนั้นล่ะ
ค่อยน่ะเป็นผู้ทออันเขาอัน สองเอ้ยน่ะเป็นผู้ตักนะ พอมาเห็นอันผู้ทอ
ไปที่กู
น้ำก็ใส่เนาะ หัวเขายังมาพี่ กูไปจะก็ไปน้ำไม่พอ
กูไม่เข้าใจ
ตายตาย
จุดอีหางเลยเข้าใจ ก็เลยตักตักโดนเอาน้ำคุณก็ได้
เนาะ
โอ้มีได้มีได้แบบนี้เอาไม่งอ เอาไม่เนาะ
มันไม่ได้ไปมันทำที่ เมื่อเช้าเช้าเออ
มันใช่ลูกแต่ว่านอน ลูกมาก็หากินข้าว
เป็นเป็นทุกวันนึงเขา เต้นก่อนบัดนึง
อ้าวอ้าวอ้าว
เต็มเต็มละสามกระถางพี่น้อง นั่ง นั่งกระตุก น้อย
ป้านุช ทางให้มึงตาลากนี้ดิ
ตัวน้ำได้เย็น
ทางงวยเนี่ย
เต้นก่อนบัดนึงเต้นก่อนบัดนึง
เยอะอีเดน้ำนี่แซ่บ
โบเฮได้อดับอดับพีเฮดสุบีเฮได้ อดับระดับ ไปบีเต็ม พ่อ ที่มาเกะหัว Yes.
กินจับพอ
แล้วนะ
กูลืมอันกล้องให้งอใช่เหี้ยว่ากูเคลียร์ไปพร้อม
มีได้จำกินไหม เดี๋ยวจะได้คลิปอยู่ได้เลย
ยังสองตู้
ยังยังส่ง นี่แค่ยังกระบุกนี่อีก
เออ จับกูดีกว่า
เอาอีกคู่หนึ่ง
กูกันน่าเต็มนะ
ยังตู้ใหญ่กูกัน
พี่ง้อบัตรขึ้นดิ สาทุกเด้อ โอ้ยเฮลังลายเนาะ น้ำแห้งอืดดี
พอแล้วแล้ว
หูพี่ละน้อยไปเลยนี่
เฮ้ยมันเป็นมาด้วย
อันนี้นะมันเฮทางลายนะ พ่อมาทางนี้บุญ เออเออ อย่างนั้นนะ
มีมึงบอก
โอ้ ตัวหน่อย คุณครู คุณป้า สูงแห่งเฮด พอแล้ว โอ้ ป่าที่เต็มนะปู้ขนาดรถตุกนี่
เต็มแล้ว
มาพี่แบบนี้เติม
เจอกระถางมันก็ไอ้ที่เต็มนะ ไอ้เต็มแล้วก็ไอ้ล้นเพื่อมันเท
เอา รถเพิ่มเทเปล่าจัดไปจ้ะ
เออ เอาคู่นะ
เอา
ทางคือนั่น
เมื่อไรเต็มเมื่อแรกอ่านคนละจง
เต็มแล้วก็ไปหัน เต็มแล้วนอน
เจ็ดคุยนะ เดี๋ยวเขามาอาร์ตน้ำก่อนนะ โอ้เอ้า นี่พานี่บอกว่า เทปออกแล้วค่ะมันอยู่ อันนี้เดี๋ยวพานี่บอก
อืมอืมนั่นแล้ว
แน่นอน อันนี้ดิจ้ะเอาเลือกได้บ่
อันนั้นกูนะ
ที่เรื่องของเจ้านั่น
พี่
นี่
อืม
น้ำก็เป็น แม่นแล้วบอกมามาเลย
ช่วยกันช่วยกัน
เอาเพลอมาแย่ไปเลย ไม่แย่บอก
ทางไหม
แล้วระดับแบบนี้เนาะ
โหลมโพดนี่
โอ้เจ็บมือ
อ้าวอ้าว
มาย้ายใส่ตัวเขาจะเก่าวะ
เอาก็ได้
แล้วล่ะ
ก็อยากเข่าช่วย โอ้ยเยอะเป็นไข่
อันนาอันตาคักแค่ได้พอเลย ค่อยหอน
มันดีได้อันกูนะเสือกูนี่ นั้นพอแล้วนะ
เดี๋ยว เมื่อแล้วบัดนี้นะเพราะว่าเขาตั้งน้ำแล้วล่ะ
กินจะมันแล้วบัด
เด้อ
เอามันยังยาวพลาดยังหักเขิงอยู่ โยโน
โอเคมัน
อืมอืมเออกีบนะพี่มามาพอแล้วกะ
อืม เอาเลยเอาเลย
ไปเอาแล้ว
น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย
ปิดแล้วไหม
น้อย
เอาแล้ว
อันตราย
เบรกอยู่ ไปแล้วไปแล้ว
ไปขึ้นไป
ไปแล้วล่ะ
เกิดอุบัติเหตุหน่อยนึงทุกคนครั้งแรกในชีวิตก็เลยเมื่อกี้นะ เพราะว่ารถหนักผัดไปยิงมาซับมันกันเดี๋ยวนี้แล้วทุกคน ระยะ
มันลมเมื่อนั้นน่ะก้อย
แล้ววันนี้เฮากับเมื่อแล้ววันนี้นะ เป็นยานแห้งเลยนะป้า พวกกระแลนพวกแลนมายังตะคอยนะ ไปกับป้ารถไถทับรถไถแล้วก็ ตกใจมากลุง เปิดมาทับน้ำโตหน่อยเลยลิ้นมาโหลดบ่เจ็บ ตกใจ
แม่มีใจแนวเฮ็ดเลยเนาะ
กูเห็นกูแลน
ไปแล้วเลิกไปแล้วเลิก
ก็แล่เลยแหละ ต้องมีงอนน่ะ ฉันได้ป้าอยู่
เริ่มจะซุกรถ อันคือคือว่ารถมันจะไหลคอย
บ่ ตัวมันเว้าใช่แล้วบ่เนี่ย
หัวไอ้นี่ล่ะ
มันละป้า
ขอร้านอยู่คุณมา พอแล้วไปแล้ว
ตอนนี้เฮาก็แวะเฮาเอาเข้าพี่น้อง มื้อเช้านี่นะพี่เคยมาส่งข้าวก็เลยแวะเอาเข้า เอาห้ำก็บ่ อันนี้ก็ห้ำแม่นบ่นี่ เดี๋ยวหามไป หนึ่งสอง เขาหามซอย
อันนี้ก็ทำปลา
อันนี้เด็กอันนี้ก็แม่น
อืมอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ทำปลา
อันนี้เด็กอันนี้เข้า
เข้า
เต็มหมดละรถค่ะ ฮะ
ยังจะสอบนึงบอกเธอเลยนะ
อันนี้สอบนี่พี่น้อง โอ้ย โอเคบัดนี้ แล้วเราเอาเข้าขึ้นกัน เมื่อ เขาวุ่นเขาท่าอยู่ แล้ว
ขอ
ขอโทษแล้ว
เดี๋ยวเอา
เอาน้ำลงสามก้อยสามแก้วก่อน
โอ้ย
ร้อยวะ
เพิ่มแรงแข็งเออโอ้ ไป เฮงช้างเฮงสูงไม่ถอยอยู่ไหนงานงาน อะไรแล้ว แค่เฮงช้างเฮงสูง
มันนะ เขาเป็นจะมา
ไปเลยร่วมผู้ไปสู่
สามโชว์ ลูกเจ้าที่สูง
เนาะเราอยู่ว่าเธอเฮ็ดช้างเฮ็ดสูงเฮ็ด
แม่นี่นี่
เออเออเออ
จับแต่ก่อนเฮ็ดลิ้นเฮ็ดซอยดีกว่าได้รถกัน
อยากเก่งเก่งนายนะ
ลายบ่เอ็ด
นะก็ครับ อืมเล่นกันเบาเลย
เอาเข้าลง ก่อน
เดี๋ยวเรามาเอาข้าวลงก่อนแบบนี้
อันป้านั่นนั่น
ป้าวะ อันนี้เลยค่ะ
เอออันเฮาอันป้า อันป้า อันเฮาอันนี้
แล้วนี่
อืมอันนี้ ไม่ก๊อปไปแล้วฮะ อืม อืม โอ้ สวัสดาเพ็ญ
เอาเข้าลงแล้วอันนั้นน่ะเข้าป่า
เอ้ยพาไปเท่านึง
อันนี้น่ะเข้าซุ่มเฮา เข้าอยู่ซุ่มค่อยน่ะข้าวเจ้า ข้าวเจ้าชอบนึ่งพี่น้องเลย ข้าวหุงนะอีแม่นข้าวเหนียว โอเคจะเอาลง ของเฮาได้สอยถอยหลังไปเรื่อยๆใช่ยัง หันปะตะแดดเช ป้าเอาข้าวขึ้นก่อน
เออ ไป ที่เปิดเปิดสปีดห้าสิบไป
ให้ไปเข้ามาแล้ว
ก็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 ฮะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพลงเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้อง